ตามแหวนนะ อันนี้เลขใบเซอร์นะคะ ด้านหน้ามีสลักที่ขอบเพชรนะคะ GIA เม็ดนี้นะคะวงนี้นะคะ ถ่ายตามแหวนเลยนะเทอร์โบวงนี้นะคะ ยังไม่ได้ให้ใบเซอร์นะคะ ลูกค้าใบเซอร์จะได้ไม่ต้องส่งไปส่งมาก็มีแต่แหวนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนลูกค้าเอามาแล้วค่อย มาเช็คเลขที่ขอบเพชรเฉยๆค่ะ ก่อนไม่พร้อม เรียบร้อย กดหยุด